DeadSpace 2 เรื่องย่อและรายละเอียดสุดระทึกก่อนตัดสินใจท่องนรกในอวกาศ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับภาคต่อของมหากาพย์สยองขวัญไซไฟที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงกับ DeadSpace 2 ที่จะพาคุณดิ่งลึกลงไปในฝันร้ายของไอแซค คลาร์กวิศวกรผู้โชคร้ายที่ต้องเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่ง และอสุรกายจากนอกโลกอีกครั้ง สรุปเรื่องราวทั้งหมดพร้อมรายละเอียดสำคัญ ที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกของ DeadSpace 2 มากขึ้น เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะหยิบเกมนี้มาเล่น หรือนำไปเล่าต่อได้อย่างถึงแก่น ชัก เรื่องย่อเมื่อฝันร้ายยังไม่จบสิ้น 3 ปีหลังจากเหตุการณ์สุดสยองบนยาน USG Ishimura ใน Dead Space ภาคแรก ไอแซค คลาร์กตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลจิตเวชบนเดอะสปราวมหานครอวกาศขนาดมหึมา ที่ตั้งอยู่บนเศษซากของดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ เขาสูญเสียความทรงจำในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา และต้องทนทุกข์ทรมานกับภาพหลอนสุดทรมานของนิโคลเบรนแนนแฟนสาวของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วในภาคแรก ยังไม่ทันที่ไอแซคจะได้ทำความเข้าใจกับสถานการณ์ ฝันร้ายก็ตามมาหลอกหลอนเขาในโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อสถานีอวกาศ The Sprawl ถูกโจมตี และเกิดการแพร่ระบาดของ Necromorphs อสุรกายกลายพันธุ์จากศพมนุษย์อย่างรวดเร็วทำให้ทั้งมหานครตกอยู่ในความโกลาหลและความตาย ไอแซคในสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคง และถูกสวมใส่ชุดผู้ป่วยจิตเวชต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการไล่ล่าของเหล่าเนโครมอฟที่โหดเหี้ยมกว่าเดิม ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องต่อสู้กับอาการทางจิตที่เกิดจากอิทธิพลของ The Marker วัตถุเอเลี่ยนลึกลับที่เป็นต้นตอของเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งฝังข้อมูลบางอย่างไว้ในจิตใจของเขา ภารกิจของไอแซคในภาคนี้จึงซับซ้อนกว่าแค่เอาชีวิตรอด เขาต้องหาทางทำลาย Marker ต้นใหม่ ที่รัฐบาลโลกแอบสร้างขึ้นบนเดอะสปราวโดยใช้ข้อมูลจากสมองของเขาเอง และเพื่อที่จะทำเช่นนั้น เขาต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำอันเลวร้าย และภาพหลอนของนิโคลที่คอยชี้นำและบั่นทอนจิตใจเขาไปพร้อมๆกัน โดยละเอียดที่น่าสนใจก่อนเล่นคร่าวๆ ดังนี้ 1. ตัวละครหลักและปมขัดแย้งในใจ ไอแซค คลาร์กไม่ใช่แค่วิศวกรธรรมดาอีกต่อไป ในภาคนี้เขาเป็นผู้รอดชีวิตที่เต็มไปด้วยบาดแผลทางจิตใจ ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับความเปราะบางของเขาผ่านภาพหลอนและเสียงกระซิบที่ตามหลอกหลอนตลอดทั้งเกม ที่สำคัญ ภาคนี้ไอแซคมีเสียงพากย์แล้วทำให้ตัวละครมีมิติและน่าเอาใจช่วยมากขึ้น ภาพหลอนของนิโคลหรือ Nicole's Hallucination เธอเป็นภาพสะท้อนความรู้สึกผิดบาปในใจของไอแซค แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นกุญแจสำคัญที่ผลักดันให้เขาต้องมุ่งหน้าไปยังใจกลางของฝันร้ายเพื่อยุติมัน เอลลี่แลงฟอร์ด นักบินหญิงสุดแกร่ง หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ไอแซคได้พบเจอ เธอคือตัวละครสำคัญที่จะคอยช่วยเหลือและเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ท่ามกลางความมืดมิด ฮันส์ ไทเดแมน ผู้อำนวยการของสถานี The Sprawl และเป็นตัวร้ายหลักของภาคนี้ เขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้าง Marker และจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้งไอแซค 2. Gameplay ที่ยกระดับความมันและความสยองขวัญขึ้น แอคชั่นที่รวดเร็วและดุดันขึ้น DeadSpace 2 เพิ่มความเร็วของเกมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ศัตรูมาเร็วขึ้น โจมตีหนักขึ้น และมาในรูปแบบที่หลากหลายกว่าเดิม ทำให้การต่อสู้ตื่นเต้นและกดดันอยู่ตลอดเวลา อาวุธและชุดเกราะใหม่ นอกจากปืนคู่ใจอย่าง Plasma Cutter แล้ว ยังมีอาวุธใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์และโหดเหี้ยมกว่าเดิมให้เลือกใช้ เช่น Javelin Gun ที่สามารถยิงหอกไฟฟ้าทะลุร่างศัตรู และปล่อยกระแสไฟฟ้าช็อตศัตรูตัวอื่นที่อยู่ใกล้ๆได้ สภาวะไร้แรงโน้มถ่วงหรือ Zero G ที่อิสระกว่าเดิม ไอแซคสามารถเคลื่อนที่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงได้อย่างอิสระ 360 องศา ด้วยไอพ่นที่ติดอยู่กับชุด ทำให้การสำรวจและการต่อสู้ในฉากเหล่านี้ มีมิติและน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้น ฉากสุดอลังการและน่าจดจำ เกมเต็มไปด้วยฉากที่ออกแบบมาอย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่การหนีตายออกจากโรงพยาบาลจิตเวช การสำรวจโบสถ์ของลัทธิยูนิโตโลจี ไปจนถึงการกลับไปยังยาน USG อิชิมุระที่พังยับเยินอีกครั้ง แต่ละฉากล้วนสร้างบรรยากาศที่แตกต่างและน่าจดจำ 3. บรรยากาศและความสยองขวัญ แม้จะมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้น แต่ DeadSpace 2 ก็ยังคงรักษาบรรยากาศความสยองขวัญอันเป็นเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงประกอบที่ชวนให้ขนลุก ความมืดที่มองไม่เห็นว่ามีอะไรรออยู่ และการออกแบบเหล่า Necromorph ที่น่าขยะแขยงและคาดเดายาก ยังคงทำให้ผู้เล่นต้องสะดุ้งโหย และหวาดระแวงอยู่เสมอ ดังนั้นก่อนตัดสินใจเล่นดีไหม DeadSpace 2 คือคำตอบสำหรับแฟนเกมภาคแรก นี่คือภาคต่อที่สมบูรณ์แบบในทุกๆ ด้าน ทั้งเรื่องราวที่เข้มข้นขึ้น gameplay ที่สนุกขึ้น และยังคงกลิ่นอายความสยองขวัญไว้ครบถ้วน ผู้ที่ชื่นชอบเกมแอคชั่นสยองขวัญ หากคุณชอบเกมอย่าง Resident Evil 4 ที่ผสมผสานความสยองขวัญเข้ากับแอคชั่นที่เร้าใจ คุณจะหลงรัก DeadSpace 2 อย่างแน่นอน คนที่มองหาเกมที่มีเนื้อเรื่องน่าติดตาม การเดินทางของไอแซคเพื่อต่อสู้กับอสุรกายภายนอก และปีศาจในใจของเขาเองนั้น เป็นเรื่องราวที่ทรงพลังและน่าเอาใจช่วยจนวางไม่ลง แพลตฟอร์มที่สามารถเล่นได้ โดยคร่าวๆดังนี้ PC Steam EA App PlayStation 3 Xbox 360 Xbox One Xbox Series X และ S ทั้ง 2 รูปแบบ โดยสรุป DeadSpace 2 คือหนึ่งในเกมภาคต่อที่ดีที่สุดตลอดกาล เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสยองขวัญที่กดดัน แอคชั่นที่ดุเดือด และเนื้อเรื่องแนวจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง หากคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งในอวกาศอีกครั้ง The Sprawl กำลังรอคุณอยู่